คลิปนี้ผมจะมาบอกค่าต่างๆของปืนกันครับว่าค่าต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จะทำให้แต่งปืนได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับค่าต่างๆของปืนคืออะไรนะครับผมก็นี่เลยครับทุกคนตรงเมนูนี้เลยนะมันก็จะเป็นค่าต่างๆครับมันจะมีบอกทุกอย่างเลยครับที่เกี่ยวกับปืนนะอย่างอันแรกครับก็คือความเสียหายนะก็ตรงตัวอยู่แล้วครับก็คือค่าความเสียหายของปืนนั่นเองนะอันที่2ครับก็คือระยะนะระยะคืออะไรเพื่อนอาจจะสงสัยนะระยะก็คือระยะที่ปืน damage เต็มนะครับผมคือถ้าสมมติเรายิง42เมตรใช่ไหมครับทุกคนและปืน damage 25เนี่ยก็จะเป็น damage 25ครับแต่ถ้าเรายิงเกิน 42 เมื่อไหร่เนี่ย damage ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมควบคุมครับควบคุมคืออะไรนะควบคุมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ปืนมันนิ่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมหลายๆคนอาจจะเคยดูมานะครับผมว่าการควบคุมเนี่ยมันอาจจะไม่มีผลในการคุมปืนนะแต่ความจริงมันมีผลนะครับผมแต่ที่จริงคือการควบคุมเนี่ยก็คือค่าที่ทำให้ปืนนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมต่อไปครับผมก็คือการบังคับนะการบังคับเนี่ยมันเป็นได้หลายอย่างมากๆเลยครับทั้งซูมเร็วเคลื่อนที่หรือว่ายกปืนเร็วเนี่ยมันอยู่ในการบังคับทั้งหมดเลยนะอันนี้จะเป็นค่าแบบว่า stat รวมๆครับก็คือ 48นั่นเองนะความนิ่งครับผมความนิ่งเนี่ยก็คือความเสถียรนั่นเองนะคือมันจะเป็นคำเดียวกันนะครับทุกคนแต่คือในค่าเนี้ยมันจะเป็นคำว่าความนิ่งนั่นเองนะมันก็จะมีค่าข้างในอีกหลายอย่างเลยครับทั้งความเสถียรในการเล็งในการเคลื่อนที่ขณะยิงอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากๆนะครับผมแต่คร่าวๆก็คือความนิ่งของตัวนั้นเองนะครับผมหรือว่าความเสถียรนั่นเองนะแม่นยำครับแม่นยำเนี่ยก็คือการยิง hip fire ครับก็คือการที่เรายิงแบบไม่ขึ้น scope นั่นเองนะก็คือค่าของแม่นยำนั่นเองนะครับผมต่อไปครับก็คืออัตราการยิงนะก็ตรงตัวอยู่แล้วครับก็คืออัตราการยิงนั่นเองนะก็คือความเร็วเวลากระสุนยิงครับยิ่งอัตราการยิงเยอะเนี่ยปืนเราก็จะลั่นเร็วมากๆเลยนะ CI ก็ประมาณ660ครับก็เป็นเซตที่ไม่ได้ลั่นเร็วมากนะความจุก็เป็นความจุของ magazine ครับก็เป็น45นัดก็ไม่ได้มีอะไรมากครับโหมดนะครับผมมันก็จะเป็นโหมดที่เราสามารถเลือกได้นะถ้าไม่ใช่โหมด OP เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้สนใจครับแล้วก็จะเป็นแบบอัตโนมัติหรือว่าทีละนัดเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เลยต่อไปครับก็คือความเร็วหัวกระสุนนะความเร็วหัวกระสุนคืออะไรนะก็คือความเร็วที่กระสุนเนี่ยไปถึงตัวศัตรูนั่นเองนะครับผมยิ่งความเร็วเยอะกระสุนก็ยิ่งถึงตัวศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับผมมันจะต่างกับอัตราการยิงนะทุกคนค่าต่างๆที่บอกคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับทุกคนคือรายละเอียดมันก็จะแบบเข้าไปลึกอีกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าค่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ